สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวขายึดโช้คครับ จากยี่ห้อ Boom Racing นะครับ นี่ก็วัสดุของตัวขายึดโช้คอันนี้เราเอามารีวิวทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เหมือนกันทั้งหน้าหลังนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะต่างไปจากโช้คเดิมไอ้ขายึดโช้คเดิมของ เอส ซี เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ยก็คือจะมีรูให้เลือกปรับระดับโช้คได้นะครับ ทั้งหมด เก้า รูนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับสำหรับตัว เอส ซี เอ็กซ์ สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่อันนี้ออกมานานมากนะเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ ก็เป็น body Cherokee นะครับ นี่ก็ทำสีมาจากโรงงานนะครับ เป็นสีเทาๆนี่ก็เล่นมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของเดิมๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นขายึดโช้คจะเป็นพลาสติกแบบนี้ครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพลาสติกนี้ครับสำหรับ เอส ซี เอ็กซ์ สิบ เนี่ย เอ่อ ก็เริ่มทำรถมาตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ที่ทำในเอกลักษณ์หลักๆก็คือนะครับ ทุกอย่างนะก็ไม่ใช่ทุกอย่างก็คือตัวแชสซีเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับ แต่ว่าตัวคานเนี่ยทุกรุ่นเลยนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งมีเป็นพลาสติกที่มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เฟืองด้านในก็จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ตัว body นะครับ ตัว body ของ Axel เนี่ยทุกรุ่นก็จะเป็นแบบ body อ่อนนะครับ ก็จะเป็น body ที่มีลิขสิทธิ์บ้างไม่มีบ้างทำคล้ายๆบ้างนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ถ้าเป็นจี๊ปเนี่ยมันจะเป็นลิขสิทธิ์เลยครับ หลังๆเนี่ยรถสเกลเนี่ยก็จะทำให้เป็นจะขอลิขสิทธิ์จากรถจริงมานะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเหมือนนะครับ เวลาเวลาเล่นสัดส่วนต่างๆ มันก็จะได้นะครับเหมือนนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวขายึดโช้คเนี่ยก็สามารถที่จะแทนตัวนี้ได้เลย แล้วก็ตัวขายึดโช้คของ เอส ซี เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ยมันจะแปลกตรงที่ตัวขายึดโช้คเนี่ยมันจะมีตัวยึดตัวสามลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ เป็นชุดเดียวกับขายึดโช้คเลยนะครับ ของเดิมก็จะเป็นพลาสติกนะครับ คือระบบสามลิงก์เนี่ยปกติเนี่ยถ้าเป็นรถลิงก์เนี่ยมันจะเป็นสี่ลิงก์นะครับสี่ลิงก์ก็แปลว่าตัวมันจะมีตัวเนี่ยตัวลิงก์ด้านหลังเนี่ยสี่อันนะครับ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยก็จะมีแค่สามนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบจะเฉียงเฉียงขึ้นมานะครับ ไว้รับกันรถมันบิดนะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ย เอส ซี เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ยก็จะเป็นรถรุ่นแรกๆเลยนะครับที่ทำตัว ระบบสามลิงก์มาให้นะครับ แต่ว่า ส่วนควบทุกอย่างนะยกเว้นตัว ลิงก์กับตัวแชสซีเนี่ยก็จะเป็นนอกนั้นจะเป็นพลาสติกไม่ว่าจะเป็นขายึด body นะครับขายึดกันชนเป็นพลาสติกขายึด โช้คเป็นพลาสติกนะครับ ตัว เพลาเป็นพลาสติกขายึดกันชนหลังพลาสติก เอ่อถึงหรือว่าตัว ฝาครอบเกียร์นี่นะครับก็จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ตัวยึดเกียร์ด้านล่างนะครับก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับด้วย ด้วยสมรรถนะของพลาสติกเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือเวลาเล่นเนี่ยมันก็จะลื่นนะครับ ลื่นมากกว่าโลหะนะครับ แล้วก็คานของ เอส ซี เอส ซี เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ย เอ่อเขาก็จะพัฒนาให้ตัวไอตัว ตัวตุ้มๆตรงกลางนะครับตรงเนี้ย ก็จะมีขนาดเล็กลงครับถ้าเป็น เอส ซี เอ็กซ์ สิบ รุ่นแรกเนี่ยมันก็จะใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็เริ่มพัฒนามาเป็นเล็กนะครับตอนนี้เนี่ย เอส ซี เอ็กซ์ สิบสาม เนี่ยก็จะเป็น ข้างหน้านี่ก็จะเล็กๆนี้เหมือนกันแล้วก็มีเป็นคานยกด้วยนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นสองนะครับ ก็มีความทนทานนะ รถสเกลก็เล่น ได้ทุกแบบทุกรุ่นนะครับเพราะว่ามันไม่มี การ เสียหายได้ยากนะครับเพราะว่ามันมันก็เราเล่นช้าๆนะครับเล่นให้มันเหมือนรถจริงก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราอยู่ในรถนะครับเราดูว่าเอ๊ะทางที่จะไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ในรถจริงๆเนี่ยถ้ามันไป ถ้ามันไปเสี่ยงเนี่ยเราก็อาจจะ ต้อง กลับบ้านไม่ได้หรือรถเสียอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเล่นแบบนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรารถเนี่ยเราก็ ก็มีความทนทานนะครับแล้วก็เล่น สนุกนะครับแล้วเล่นเสร็จแล้วก็รถก็ไม่เสียหายก็เอากลับมาตั้งโชว์ได้นะครับก็ใส่ของแต่งนู่นแต่งนี่นะครับให้มันเหมือนๆนะครับ ก็ สนุกนะครับ นี่ก็ จบ เดี๋ยวลืมบอกรหัสนะครับรหัสก็คือขาโชคหน้ากันนะครับขายึดโชคหน้าหนึ่งคู่นะครับก็จะมีน็อตให้เรียบร้อยแล้วก็มี spacer ให้ด้วยนะครับ รหัสก็คือ บี อาร์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เอฟ จี เอ็ม นะ จี เอ็ม ก็คือเป็นสีผมเวลาสั่งซื้อมาก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาเป็นสี gunmetal นะครับมันก็จะเป็นสีเทาๆนะครับมันก็แบบกลางๆดีนะถ้าเป็นสีดำบางทีดูแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของแต่งนะครับ บางคนก็ชอบสีดำบ้างสีอื่นบ้างนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นสี จี เอ็ม gunmetal นะครับหนึ่งคู่ก็ราคาแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ บี อาร์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อาร์ จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม ก็ย่อมาจาก gunmetal นะเหมือนกันนะก็ให้น็อตมาเรียบร้อยนะครับทั้งทั้งยาวทั้งสั้นนะครับ เอ็ม สาม Spacer เรียบร้อย ครบ ราคาเก้าร้อยบาทครับ ก็สำหรับท่านที่ใช้ เอส ซี เอ็กซ์ สิบสอง อยู่นะครับ หรือว่าท่านที่มีรถรุ่นอื่นเนี่ยก็อาจจะลองเอาไปเทียบหรือว่าไปเจาะยึดได้นะเพราะว่า มันก็สามารถที่จะปรับ ตัวขายึดโชคได้ในตำแหน่งต่างๆนะครับ แล้วก็มีความทนทานแน่นอนครับ อลูมิเนียมนี่ก็เล่นแบบยัน ชั่วกาลนานนานมากนะครับ เพราะว่าเราเล่นกัน นิ่มๆนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับก่อนจะสำหรับท่านสำหรับท่านที่มีความสนใจที่จะเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าที่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ชอบชิ้นไหนยังไงก็ inbox มาในเพจก็ได้นะครับ เพจก็ RC Scale Thailand Facebook นะครับ เดี๋ยวเราก็จะส่งรูปแล้วก็คุยเพิ่มเติมในนั้นนะครับ หรือว่า ไลน์ ก็ได้ครับ ไลน์ ก็ เอช ดี Alien นะครับ แล้วก็ แอดมาเดี๋ยวผมก็จะส่งรูปแล้วก็พูดคุยในนั้นต่อ ถ้าเกิดว่าแอดไม่ได้ก็เป็น at RC Scale Thailand ก็ได้นะครับ เป็น ไลน์ Official นะครับ ก็ทักทายมานะเดี๋ยวจะส่งรูปไปให้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะมาชม อ ของที่สนามนะครับ ก็โทรมาก่อนก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า หรือว่าแชทมาบอกนะครับ จะได้อยู่ เผื่อเจอเจอกันได้นะครับ แล้วก็ Instagram ก็มีครับ RC Scale Thailand เหมือนกัน แล้วก็ Shopee ก็มีนะครับ Shopee ก็ RC Scale Thailand นะครับ Shopee ก็จะราคาบวกจากนี้ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเป็นค่าการตลาดค่าส่งค่านู่นค่านี่ของ Shopee เขานะครับ นะเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับ ผมเอ๋ครับ สวัสดีครับ